โอมชานสิ วันนี้วันที่ 30 เดือนกรกฎาคม ปี 2025 เราจะมาฟังสาระของมูร์ลีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน มายาศัตรูนั้นอยู่เบื้องหน้าลูก เพราะฉะนั้นจงดูแลตัวลูกเองอย่างดี ถ้าในขณะที่เคลื่อนไหวไปลูกติดกับโดยมายา ลูกก็จะข้ามเส้นโชคของลูกไป คำถามอะไรคืองานหลักๆของลูกๆราชาโยคี คำตอบการศึกษาและสอนคนอื่น คืองานหลักของลูก ลูกนั้นอยู่ภายใต้คำสั่งของพระเจ้า ลูกนั้นไม่จำเป็นจะต้องเข้าป่า ในขณะที่มีชีวิตอยู่ที่บ้านกับครอบครัวของลูก ให้นั่งอยู่ในความเงียบและจดจำพ่อ การศึกษาของลูกทั้งหมดรวมอยู่ในสองคำ อัลฟาและเบต้า สาระของคุณธรรมจุดแรก เพื่อที่จะรับมรดกเต็มๆของลูกจากพ่อให้ตายขณะมีชีวิต จงได้รับการอุปถัมภ์อย่าได้ข้ามโชคอันสูงส่งของลูกไป จุดที่สองอย่าได้พัฒนาความสงสัยโดยการฟังสิ่งผิดๆอย่าได้ปล่อยให้ศรัทธาของลูกนั้นสั่นคลอนแม้แต่น้อยนิด แผ่นดินแห่งความทุกข์นี้ใกล้ที่จะถูกจุดไปแล้ว เพราะฉะนั้นจงเอาสติปัญญาของลูกออกจากมัน พรขอให้ลูกนั้นจงเป็นดวงญาณพิเศษ แล้วทำคนที่หมดสติให้มีสติ โดยการให้สมุนไพรให้ชีวิตกับพวกเขาในรูปแบบของคุณสมบัติพิเศษ จงให้สมุนไพรให้ชีวิตของสำนึกรู้ที่สูงส่งกับทุกๆดวงญาณและคุณสมบัติพิเศษ แล้วพวกเขาก็จะมาเป็นผู้ที่มีสติจากที่หมดสติได้ จงเอากระจกรูปแบบของคุณสมบัติพิเศษไว้เบื้องหน้าพวกเขา โดยการเตือนคนอื่นๆ ลูกก็จะมาเป็นดวงญาณพิเศษ ถ้าลูกบอกคนอื่นๆเกี่ยวกับความอ่อนแอของเขา พวกเขานั้นก็จะพยายามซ่อนมัน หรือปัดมันออกไป แต่ถ้าลูกบอกพวกเขาถึงคุณสมบัติพิเศษของพวกเขา พวกเขาก็จะมีประสบการณ์อยู่กับความอ่อนแอของเขาเองโดยอัตโนมัติ ให้ใช้สมุนไพรให้ชีวิตนี้ ที่จะทำให้คนที่หมดสติมีสติ จงโบยบินแล้วทำให้คนอื่นๆโบยบิน คติพจน์การละเลิก ชื่อความเคารพเกียรติและความสะดวกแม้ในความคิดของลูก คือการละทิ้งอันใหญ่ยิ่ง อัจฉะโอมชานติ